ชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครนะ
อืม
เคยดูละครเรื่องตี๋ใหญ่ไหม
เออเออ
เวอร์ชั่นไหน
<laughs> ศรราม
โอ้
ถ้าฉัตรชัยนี่จะเก่า
<laughs> รุ่นหลัง
เอา
เกิน
ถ้าฉัตรชัยนี่คือ
ของจริง
ของจริงนะ คือวีรกรรมมันก็คือ อาจจะถูกตำรวจไล่จับเพราะไปก่อคดีเยอะแล้ววิธีการหนีเนี่ยก็หลากหลายหนึ่งในช็อตเด็ดที่หลายคนจำได้ก็คือกระโดดลงน้ำ
เออ
ใช่
อ๋อ
แล้วไปตัดเอาก้านวัวแล้วก็
หายใจ
เออหายใจใต้น้ำ
หายใจอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ตำรวจก็มองก็ไม่เห็นไปสุมทุมกุ้งกอบัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า
อันนั้นยุคของคุณฉัตรชัยก็มียุคศรรามนี่ก็มีนะช็อตเนี้ยมีเหมือนกันนะ
ค่ะ ก็มีเหมือนกัน เออ
ล่าสุดผู้ชายคนนี้เขาว่ากันว่าน่าจะเป็นตี๋ใหญ่เวอร์ชั่น3หรือเปล่า
อืม
หนีตำรวจแล้วไปซ่อนตัวในน้ำซ่อนยังไงตำรวจตามไม่เจอไปดูฮะ
เอาล็อกไว้ข้างเดียวล็อกไว้ข้างเดียว
ตี๋ใหญ่เวอร์ชั่น3ไม่รอดตำรวจนะฮะ
โอ้โหนี่
เล่นอย่างนี้แล้วอ่ะ
เออนี่ขว้างอะไรประทัดเหรอคะ
ประทัด
อุ้ย
ต้มต้มต้มนะ ที่เขาไล่นกไล่สัตว์เข้าป่านะฮะ
เออ
เนี่ยครับคือตำรวจก็รู้แหละว่ามันต้องหลบอยู่แถวนี้ ไม่ได้ดูแต่ตาอย่างเดียวไง
อันนี้หมวกเขาต้องหล่นใช่ไหมครับ
จุดเลยต้ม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 เลยครับเอาประทัดมาจุดโยนเข้าป่ารกทึบที่อยู่ริมน้ำเลยครับ หลังแกหนีกระโดดลงบ่อแล้วก็หายไปอ่ะ ตำรวจก็หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับอยู่แถวแถวตำบลหนองกะขะอำเภอพานทองที่ชลบุรีครับ เจ้าหน้าที่ก็เอาเรือ2ลำตะเวนค้นหาคนร้ายนานเกือบ3ชั่วโมงไม่เจอตัวโอ้โหถ้าจุ่มน้ำ3ชั่วโมงนี่เปื่อยแล้วนะเนี่ย แต่พอจุดประทัดสักพักลอยคอออกมาเลยนะลอยคอออกมาจากปากกกเลยสภาพนี้อย่างที่บอกเลยฮะตัวซีดเริ่มเปื่อยแล้วนะฮะหนาวสั่นงกงก แล้วตะโกนช่วยด้วยช่วยผมด้วยครับผมหนาวผมยอมแล้วผมหนาวผมยอมแล้วอย่างนี้ฮะ ตำรวจก็เลยลากขึ้นฝั่งได้ให้นั่งพักแล้วก็ให้กินน้ำ ทราบชื่อก็คือนายจักรินหรือว่าบอยอายุ36ปีนักข่าวพยายามถามข้อมูลเจ้าตัวไม่พูดฮะก้มหน้าก้มตาบอกว่าไม่อยากตอบขี้เกียจตอบพอถามว่าเจ้าหน้าที่เรียกตั้งนานทำไมไม่ขึ้นมาลงไปแช่น้ำทำไม เอาแต่ก้มหน้านิ่งเงียบนี่ดูสภาพ อ่ะลองไปฟังหน่อยฮะเขาจะว่ายังไงครับ
ทำไมไม่ขึ้นมาไปแช่มาอยู่ในน้ำ ฮะ นั่งลงก่อนนั่งลงแช่ทำไมอยู่ในน้ำทำไมไม่ขึ้นมาแต่แรก มีสติไหมรู้เรื่องไหมพูดคุยรู้เรื่องนะ เรามาทำอะไรในโกดัง เรามาทำอะไรในโกดัง
ขี้เกียจตอบครับ
อืม
ขี้เกียจตอบนักข่าวนะฮะตำรวจก็เลยคุมตัวจักรินเนี่ยไปชี้จุดเกิดเหตุที่ไปขโมยหลังคาโกดังครับ ที่มันเป็นทรัพย์สินที่ธนาคารเขายึดไว้แล้วจะเอาไปขายทอดตลาดนั่นแหละ ตำรวจก็บอกว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาโทรแจ้งว่าคนร้ายกำลังงัดเลยหลังคาโกดังเก่าก็เลยเอากำลังตำรวจมาตรวจสอบมาดูซิว่าจริงหรือเปล่าเขาเจอคนร้ายกำลังรื้อหลังคาอยู่ ก็ตะโกนบอกเฮ้ย มอบตัวนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจวิ่งเลยฮะจักรินวิ่งเลยฮะวิ่งลงทุ่งนาตำรวจก็วิ่งไล่ตามอย่างกระชั้นชิดสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าหนีไปไหนเขาก็เลยกระโดดลงบ่อน้ำแล้วก็ซ่อนตัวเหมือนกับหนังตี๋ใหญ่สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีค้นในกระเป๋าพบของกลางน็อตยึดหลังคาหลายตัวพร้อมประแจไขควงที่ใช้ในการก่อเหตุนี่ เรียบร้อย
อืม
ตี๋ใหญ่ๆเท่าไหร่ก็ไม่รอดฮะ
เออตี๋ใหญ่ในละครนี่เขาไม่หนาวเนาะแต่นี่ในชีวิตจริงนี่หนาว
สั่นงกเลย
ต่อให้อยู่เมืองไทยก็ตามที่ร้อนเหมือนนรกก็ตาม
หนาว
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม